ครับวันนี้พาเข้ามาชม โรงเรือนเมลอนภายในโรงเรือน ที่มีอายุได้ 23 วันวันนี้ ก็จะมีต้นที่ เติบโตได้ดี รวมไปถึงต้นที่ โตไม่ทันเพื่อนแคะแกนมาตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดแล้วเนาะ อันนั้นก็ต้อง เป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดาปกติ นี่ฮะ23 วัน พร้อมแล้วที่จะ ไว้กิ่งแขนง หลังจากนั้น เมื่อมีดอกตัวเมียออกมาเราก็จะเริ่มผสม นี่ฮะต้นนี้เริ่มออกดอกตัวเมียนะ มีดอกตัวเมีย เนาะ นี่ครับมีกระเปาะ แบบนี้แล้วดอกตัวเมีย ดอกตัวผู้ก็จะ อยู่ซอกใบ แบบนี้คร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อน นี่เห็นไหมฮะ ดอกตัวผู้ ก็เวลาเราผสมก็เอาดอกตัวนี้แกะมาผสมตัวนี้ เดี๋ยวตอนผสม เราจะมาถ่ายทำให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งในการผสมเกสรเมลอนเนาะ วันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆให้ชมกันก่อน ในแปลงนี้ขวามือผมนี่แปลงขวามือผมนี่จะเป็นคริสมี ตรงกลางนี่จะเป็นจันฉาย สังเกตเห็นได้ชัดเลยเนาะจันฉายลำต้นเขาจะเล็กๆหน่อย นี่ลำต้น อันนี้คริสมีลำต้นจะใหญ่มาก เอาเปรียบเทียบกับกรรไกรนี่ดูนะนี่เห็นไหม นี่ลำต้นนี่ลำต้น นี่มาดูลำต้นจันฉาย นี่ฮะเห็นไหมฮะ ความแตกต่าง ลำต้นคริสมีจะใหญ่กว่า นะครับ วันนี้อัปเดตให้ดู เดี๋ยวในช่วงที่ผสมเกสร เราจะมาถ่ายทำให้ดูสำหรับคนที่รักเมลอนนะครับ โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนที่เราปลูกครั้งแรก โรงเรือนใหม่ แกะกล่องเลยเนาะ ทำเสร็จก็ ทำการ เอาดินเข้า ก่อนหน้านั้นเราได้เพาะ เมล็ดไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนจะเสร็จ10 วัน เมล็ดที่เพาะได้12 วันนะที่มาลงในนี้ แต่วันที่ลงในนี้เนี่ยเรานับตั้งแต่วันที่ลงในนี้ตั้งแต่วันที่9 ตุลา วันนี้ ถึงวันนี้ก็23 วันวันนี้วันที่2 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆให้ชมกันเพียงเท่านี้วันนี้แดดดีมากเพราะว่าเมลอนเราจะชอบแสงแดด รายละเอียดสำหรับมือใหม่เนี่ยเดี๋ยว ติดตามชมคลิปเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงตั้งแต่เพาะเมล็ดให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ